สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำนิสสันฟรอนเทียนะคะ รถปี 01 เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,700 ซีซีนะคะพวงมาลัยเพาเวอร์ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ เจ้าของบอกขายในราคา 95,000 บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีสวยนะคะ ไม่ผุไม่ดามค่ะทุกท่าน แอร์เย็น ภาษีพรบเดือนพฤษภาปี 65 นะคะ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคหมดเลยนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังเงางามนะคะ ยังดีอยู่นะคะ เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีค่ะ เป็นรถกระบะตอนครึ่งนะคะ เอกสารชุดโอนครบนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ โทรไปคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ 95,000 บาทค่ะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ